กลับกล้องโอเคมีเสียงเรียกร้องว่าให้กลับกล้องนะคะ ตอนนี้สภาพก็จะแบบร้อนนิดนึงนะคะ วันนี้มีความเพ้นหน้าด้วยเพราะว่า เรามาเดินขบวนไพรด์นะคะเบอร์สามและสามนิ้วไปด้วยกันนะคะ พวกเราชาวสามนิ้ว ดีใจมากได้เบอร์สามบ๊อบเมืองพัทยา เดี๋ยวเราจะ พาไปคุยกับนายกบ๊อบนะคะแล้วก็คุณธนาธรเดี๋ยวให้ present นโยบายนิดนึงว่านโยบายเกี่ยวกับพัทยามีอะไรบ้างนะคะจริงๆเรามีเรื่องของการจัดโซนนิ่งด้วยนะจัดโซนนิ่งการค้าขายนะคะให้มีพื้นที่ค้าขายมากยิ่งขึ้นมีถนนคนเดินนะคะที่ให้คนเนี่ยสามารถที่จะมาทำมาหากินได้คล่องขึ้นนะคะช่วยสถานการณ์โควิดนิดนึงแล้วก็ เรายังจะมีการจัดโซนนิ่งใหม่นะคะให้การเปิดผับบาร์ร้านเหล้าร้านเบียร์นะคะสามารถที่จะทำได้ในโซนที่กว้างขวางกว่านี้นะคะทุกวันนี้เนี่ยการจัดโซนนิ่งมันทำให้ใครจะไปเปิดร้านนอกโซนก็ต้องจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งก็เป็นระบบที่ทำให้เงินทองไม่ได้เข้ารัฐนะคะแล้วก็กลายเป็นระบบมาเฟียครองพัทยาอยู่ทุกวันนี้ค่ะ โอ้เหนื่อยนะคะ ขบวนเรายาวนะที่ที่จริงแล้วเนี่ยตอนนี้ช่ออยู่เกือบเกือบจะต้นขบวนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไป พาไปคุยกับคุณธนาธรดีกว่านะคะว่ามีนโยบายอะไรที่จะขายให้กับ คนกลางคืน
กำหนดอนาคตของเมืองพัทยา
คุณธนาธรอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ วันนี้มีความเพนด้วยให้ดูให้ดู
ร่วมเลือกเบอร์สาม
เอาสีหายไปแล้วนะคะเพราะว่าเหงื่อเยอะ มีความเพนคอเบอร์สามนะคะอยากให้คุณธนาธรพูดถึงนโยบายที่จะสนับสนุนคนทำงานกลางคืนคนทำธุรกิจผับบาร์สถานบันเทิงหน่อยได้ข่าวว่าเพิ่งไปพบนักดนตรีมาด้วย
สนุกสนาน
กลุ่มนักดนตรีที่รับผลกระทบ
โอ้จริงๆมีหลายนโยบายนะครับนโยบายของพวกเราที่พูดถึง กลุ่มคนที่ทำงานกลางคืนกลุ่ม แอล จี บี ที นะครับยกตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเอาเร็วๆสักตัวหนึ่งแล้วกันที่ผมชอบมากซึ่งเป็นนโยบายของคุณบ๊อบกิติศักดิ์ผู้สมัครนายกเมืองพัทยาของเรานั่นก็คือเรื่อง นั่นก็คือเรื่อง Night Child Care นะครับหรือว่าศูนย์เด็กเล็กเวลากลางคืนนะครับศูนย์เด็กเล็กเนี่ยปกติเป็นการให้บริการของเมืองพัทยาอยู่แล้วแต่มีศูนย์เด็กเล็กอยู่เฉพาะเวลากลางวันนะครับเราไม่เคยมีศูนย์เด็กเล็กสำหรับคนทำงานกลางคืนศูนย์เด็กเล็กของสำหรับคนทำงานกลางคืนของพวกเราก็ทำงานเหมือนกับศูนย์เด็กเล็กกลางวันนี่แหละครับคือ พ่อแม่ที่ทำงานกลางคืนไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างในผับบาร์ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างในโรงแรมไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีนะครับหรือว่าเป็นนักเต้นนักแสดงก็พาลูกมาฝากที่ศูนย์เด็กเล็กกลางคืนของเมืองพัทยา แล้วก็จะมีครูศูนย์เด็กเล็ก ให้อาหารเย็นคอยป้อนอาหารเย็นให้ดูแลเรื่องเอ่อการอ่านนิทานก่อนนอนนะครับแล้วก็ ตบก้นเข้านอนให้นะครับพอคุณพ่อคุณแม่ทำงานเสร็จตีสามตีสี่ก็ขับรถมาที่ศูนย์เด็กเล็กกลางคืนมารับลูกกลับบ้านไปนอนกอดได้เหมือนเดิม ผมยกตัวอย่างว่านโยบายนี้ก็ออกแบบมาเพื่อให้คนที่ทำงานกลางคืนในพัทยาได้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผมเชื่อว่านโยบายแบบนี้ที่แคร์คนที่ร่วมสร้างเศรษฐกิจมาคนพวกนี้คือกลุ่มคนที่สร้างเศรษฐกิจพัทยามานะครับแต่การบริการสาธารณะกลับไม่ได้ให้ความสนใจกับพวกเขาเท่าไหร่นะครับเราก็ตั้งใจที่จะทำการบริการสาธารณะเรื่องศูนย์เด็กเล็กกลางคืนนะครับให้กับคนที่ทำงานกลางคืนครับ
ขอบคุณคุณ Thanathorn นะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณบ๊อบต่อดีกว่า ว่าคุณบ๊อบมีนโยบายดีๆอะไรเพื่อพัทยาเดี๋ยวดูป้ายเขาก่อนว่าป้ายเขาเนี่ยเขียนว่าอะไร อันนี้คือเขียนว่า PRIDEPATTAYA เลยนะคะอ่ะให้ดูป้าย เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่งอ่าให้ดูป้ายชัดๆนะคะ PRIDEPATTAYA นะคะ เดี๋ยวคุยกับนายกบ๊อบเบอร์สามนิดนึงนะคะว่านายกมีนโยบายอะไรเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะกลับกล้องกลับมานะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ คุณเอกได้พูดถึงเรื่องของ night childcare ไปแล้วเนาะก็คือที่ให้ดูแลเอ่อให้เรามีเมืองที่จะดูแลคนทำงานกลางคืน
ครับ
โดยการที่เมืองเนี่ยเปิดศูนย์รับดูแลเด็กในช่วงกลางคืนนะคะพ่อแม่มาทำงาน walking street อะไรอย่างนี้ก็พาลูกมาฝากได้
ครับ
พอแบบตกดึกใกล้เช้ารับกลับนะคะ นอกจากนี้มีนโยบายอะไรเกี่ยวกับโซนนิ่งอีกไหมคะ เห็นบอกว่าปัญหาโซนนิ่งพัทยาเนี่ยหนักมากเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้มีการขยายโซนนิ่งแล้วก็พูดง่ายๆธุรกิจก็จับจองกันพื้นที่เต็มหมดแล้วใครจะไปเปิดนอกพื้นที่ก็คือจ่ายส่วยเอา
ครับ ใช่ครับ
นะคะ อันนี้นายกบ๊อบมีนโยบายแก้ปัญหายังไงคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจบริการตอนกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองพัทยาควรจะมีการจัดโซนนิ่งใหม่เพื่อให้ผู้ที่ประกอบการที่เกิดขึ้นใหม่ๆอ่าได้ละ
มาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วนะครับ
ตกใจหมด
คือถ้าเป็นโซนนิ่งนะครับเมืองพัทยาเนี่ยมันโตแบบก้าวกระโดดมากตอนนี้ ในเรื่องของโซนนิ่งเองอ่ะมันมันก็ต้องเติบโตไปตามธุรกิจที่มันเกิดขึ้นมามากนะครับเมืองพัทยามันเป็นเมืองแห่งโอกาสมันเป็นเมืองของหลายๆคนที่เข้ามาทำธุรกิจมาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโซนนิ่งมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เนี่ยไม่มีการบริหารจัดการใหม่นะครับมันก็จะทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ได้นะครับที่เวลาที่เขาเปิด ใบอนุญาตนอกโซนนิ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่ความผิดของประชาชนที่จะเข้ามา ทำมาหากินในเมืองพัทยานะครับแต่มันเป็นหน้าที่ของผู้บริหารเมืองพัทยาที่จะต้องผลักดันให้มันเกิดโซนนิ่งเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ทำงานอยู่แล้วแล้วก็ที่จะเข้ามาทำมาหากินใหม่ในพัทยานะครับได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นครับ
โอเค ขอบคุณนายกบ๊อบมากนะคะ เรื่องของการจัดโซนนิ่งนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการทำมาหากินของชาวพัทยา นอกจากนี้นะคะ เราเดินกันอยู่บนพื้นถนนเนาะซึ่งถนนตรงนี้มันเป็นถนนเลียบหาดเนาะมันก็จะแบบว่าเรียบมากอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงถนน สวัสดีค่ะคุณพอลล
สีวัสดีค่ะคุณช่อ
น สวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์มา
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วมขบวนกับเรานี่ก็แบบเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนคนธรรมดาเนาะที่แบบว่าได้รับทราบข่าวเนาะว่าเราจะมี
ค่ะ
PRIDEPATTAYA เป็นการรณรงค์เรื่องนโยบายเกี่ยวกับการโอบรับความหลากหลายทั้งทางเพศวัยนะคะรู้สึกยังไงกับนโยบายแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีใครเอานโยบายนี้มาหาเสียงในระดับเมืองเนาะมีแต่ระดับประเทศเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ ก็ก็มีมีติ่งติ่งของของเรื่องความเท่าเทียมทางเพศอยู่บ้างแต่ว่าในการที่ตอกย้ำเอ่อหลายๆครั้งเพราะว่าการสื่อสารเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ค่อยมีใครทำนอกจาก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคณะก้าวหน้าแล้วก็กลุ่มเอ่อแล้วก็พรรคก้าวไกล
พรรคก้าวไกลเนาะก้าวไกลเองก็จริงจังในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศมากๆเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วก็มีตัวแทนเป็น เอ่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
กระเทยกระเทยคนแรกของประเทศไทย
ที่ประกาศที่ ที่เป็นที่ประกาศตัวเป็นจริงๆแล้วมีอีกหลายคนในสภาแต่ไม่ได้ประกาศตัว
ค่ะ
<laughs> แต่
ซึ่งซึ่งการประกาศตัวมันสำคัญนะคือเราเรากล้าที่จะเปิดเผยตัวตนอัตลักษณ์ของเราอย่างภาคภูมิใจถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าถ้าเราถ้าเราสุจริตกับตัวเองแล้ว การที่จะไป เอ่อ การทำงานให้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยสำคัญที่สุดต้องเป็นตัวของตัวเองต้องจริงใจ
ถูกค่ะ
กับประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าเราประกาศตัวออกมาเนี่ยมันถือว่ามันปลดล็อกทุกเรื่อง
อืม
แล้วก็ทำให้เราไม่มีความลับอะไรเลยจากกับประชาชน
ค่ะขอบคุณคุณพอลินมากค่ะแล้วขอบคุณที่มาร่วม
ค่ะ ค่ะค่ะ
Pride Parade กับเรานะคะ
ค่ะ
ชุดนางก็คือแซ่บเวอร์คุณดู
<laughs> พอดี
ดิฉันก็แบบอยากใส่บ้าง
พอดีเพิ่งเพิ่งไปอาบแดดมาวันนี้
โอ้ไม่อัปเดตมาตอนนี้คุณพอลินงามพริ้งเนี่ยอยู่ที่พัทยาเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ก็ตอนนี้ช่วงนี้มาช่วยเอ่อเพื่อนมาเปิดบาร์นะคะ
อ๋อค่ะ
มาทำธุรกิจเพื่อต้อนรับไอ้นักท่องเที่ยวที่กำลังกลับมาก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีก็เลยมามาปักหลักอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ เดือนแล้วค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ เนี่ยนะคะคุณพอลินงามพริ้งนะคะใครที่ เคยคุ้นชื่อนะคะคุณพอลินก็เป็นคนที่สนใจการเมืองมาแต่ไหนแต่ไรนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้มีความหลากหลายทางเพศคุณพอลินเป็นผู้หญิงทรานส์เนาะที่ พูดไม่ใช่เฉพาะเรื่องของสิทธิความหลากหลายทางเพศอย่างเดียวแต่ว่าพูดถึงเรื่องมิติของเศรษฐกิจธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับนโยบายของประเทศนะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณพอลินก็บอกว่า มาเพื่อเตรียมเปิดบาร์รับนักท่องเที่ยวนะคะเปิดมาทำธุรกิจก็คือตอนนี้มันเป็นช่วงที่โควิดมันกำลังคลี่คลายตัวเนาะแล้วก็พัทยาเนี่ยกำลังจะมาเปิดรับนักท่องเที่ยวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นโอกาสที่พอดีกับการเลือกตั้งเลยเพราะฉะนั้นภารกิจหลักอย่างหนึ่งของนายกเมืองพัทยาก็คือ การ ทำให้เมืองเนี่ยพร้อมรับนักท่องเที่ยวมากที่สุดแล้วก็เศรษฐกิจที่ซบเซาพังทลายมาสองปีเนี่ยจะต้องถูกฟื้นฟูให้ได้ภายในสิ้นปีนี้นะคะโอกาสก็มาพร้อมกับการเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นนายกคนต่อไปก็ ภารกิจสำคัญพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะคะของเราเองเนี่ยก็อย่างที่นายกบ๊อบบอกไปแล้วเนาะว่ามีนโยบายในการเอ่อเพิ่มพื้นที่ค้าขายนะคะจัดโซนนิ่งขยายโซนนิ่งใหม่ให้กับผู้ประกอบการนะคะเพื่อที่จะได้ทำมาค้าขายกันมีพื้นที่มากขึ้นเนาะก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้แล้วก็จะมีการลดภาระค่าใช้จ่ายโดยการทำระบบขนส่งมวลชนที่ดีอ่ะมาเมื่อกี้นี้เราค้างกันเรื่องของทางเท้าใช่ไหมเดี๋ยวเรากลับกล้อง ดูนะตรงนี้คือเป็นบริเวณที่ทางเท้าสวยงามเรียบมากนะคะเพราะว่า
คณะก้าวหน้า
เดี๋ยวนะคะเสียงดัง อ่าตรงนี้มันแบบว่า พื้นถนนค่อนข้างเรียบใช่ไหมคะแต่ว่าใครที่เคยมาพัทยาจะรู้ว่าทางเท้าถนนเนี่ยคือขุดเละมากนะคะหนึ่งในนโยบายหลักของเราก็คือ การทำให้ทางเท้าเรียบเร็วที่สุดคืนทางเท้าให้กับประชาชนชาวพัทยานะคะไอ้ที่ขุดอยู่แล้วต้องรีบปิดผิวการจราจรแล้วก็คืนทางเท้าเรียบถนนเรียบให้กับประชาชนนะคะพอกันทีคนพัทยาเขาบอกว่าวันดีคืนร้ายมาขุดหน้าร้านเขาจนลูกค้าไม่เข้าธุรกิจเจ๊งไปก็มีนะคะจากนี้ไปการขุดต้องทำเร็วจบเร็วคืนผิวทางเท้าที่เรียบให้กับประชาชนให้ได้การขุดถนนเนี่ยเป็นความเจ็บปวดของชาวพัทยามากนะคะชอบไม่ค่อยได้มาชอบไม่รู้พอได้มาช่วยหาเสียงเนี่ยรู้เลยว่าโอ้โหพูดเรื่องขุดถนนนี่คือเจ็บปวดกันมากเจ๊งกันไปแบบเสียหายกันไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะคะกับการขุดถนนไม่หยุดไม่หย่อนจนร้านเจ๊งกันไปนะคะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุคนเจ็บคนตายไปเยอะมากเพราะว่าการเปิดเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นผิวจราจรนะคะ หนึ่งในนโยบายของนายกบ๊อบเบอร์สามของเราก็คือหยุดขุดทันทีไอ้ที่ขุดอยู่แล้วรีบมากลบนะคะ นโยบายก็แบบง่ายๆเรียบๆไม่ได้มีอะไรมากเนาะแต่ว่ามันที่ผ่านมาไม่มีใครทำไม่มีใครสนใจนะคะ หวังว่าชาวพัทยาจะให้โอกาสนายกบ๊อบกิติศักดิ์เบอร์สามของเราในการเข้าไปทำนโยบายให้เป็นจริงนะคะตอนนี้เราเดินกันถึงไหนแล้วเนี่ย ถึง Royal Garden Plaza นะคะเดี๋ยวจะเดินไปจนถึง Walking Street ย้ำกันอีกครั้งนะคะยี่สิบสองพฤษภาคมนี้นายก เบอร์สามนี่ มีความเพ้น มีความเพ้นวันนี้ดิฉันเพ้นหน้าเพราะว่าดิฉันมา Pride Parade ดิฉันก็เลยต้องเพ้นหน้าเบอร์สามนะคะนายกบ๊อบกิติศักดิ์เบอร์สามส่วนสมหรือว่าสมาชิกสภาเมืองพัทยาเบอร์เจ็ดถึงสิบสองคือบัตรเลือกตั้งเขาจะมีสองใบนะคะทุกท่านคือคนพัทยาไม่ได้เลือกตั้งมาเกือบสิบปีแล้วน่าจะลืมไปหมดแล้วว่าเลือกกันยังไงนะคะเช่นเดียวกับคนกรุงเทพ บัตรเลือกตั้งมีสองใบค่ะใบแรกนายกกาบ๊อบเบอร์สามเลยนะคะใบที่สองสมาชิกสภาเมืองพัทยากาเบอร์เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะเบอร์เจ็ดถึงสิบสองเป็นนาเอ่อเป็นสมาชิกสภาเมืองพัทยาของคณะก้าวหน้าเราส่งครบทุกเขตของพัทยาเลยนะคะนายกเบอร์สามสมหรือสมาชิกสภาเมืองพัทยาเบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะคะ สลับมือนิดนึงเมื่อย อ่ะให้ดู ให้ดูบรรยากาศต่อเนื่องไม่เป็นไรค่ะได้ละอ่า ดูบรรยากาศของเราอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ว่าท้ายขบวนมีอะไรบ้าง ธงไพรใหญ่ยักษ์ของเรานะคะ แล้วก็ ป้ายนะคะสิทธิคนกลางคืน Sex Workers เป็นอาชีพสุจริตเมืองต้องเป็นมิตรกับความหลากหลายเนาะอย่างที่บอกไปนะคะพัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาด้วยความกระเทยสร้างชาติล้วนๆนะคะชาวคาบาเร่ชาวกินหากินกลางคืนต่างๆก็ทำให้เศรษฐกิจของพัทยาเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ยุค จี ไอ เนาะตั้งแต่ยุคสงครามเย็นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องสำนึกในบุญคุณของผู้ทำงานกลางคืนผู้ที่เป็นคนงานทางเพศนะคะหรือว่า sex workers ผู้ค้าบริการทางเพศนะคะพวกเขาคือคนที่ทำให้พัทยาเจริญรุ่งเรืองสิทธิศักดิ์ศรีสวัสดิการของพวกเขาจึงต้องได้รับการดูแลจากนายกเมืองพัทยานะคะที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าอาชีพของพวกเขาเป็นอาชีพสีเทาๆดำๆเนาะไม่มีใครสนใจนะคะ ซึ่งไม่ได้ไงเราจะต้องดูแลพวกเขานะคะ ไม่นับว่าเรื่องของสิทธิความหลากหลายทางเพศนี่มันเป็นเรื่องสากลเนาะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนที่ตอนนี้เนี่ยคนทุกรุ่นทุกเจนของประเทศไทย เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นนะคะ นโยบายของนายกเมืองพัทยาเราง่ายๆเลยนะคะ มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนทางวัฒนธรรมก่อนนายกต้องเริ่มวัฒนธรรมนี้เคารพในสิทธิความหลากหลายทางเพศพัทยาต้องเป็นเมือง แอล จี บี ที friendly นะคะซึ่งจะทำให้เป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวที่ดีด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพลังการซื้อของชาว แอล จี บี ที ไอ คิว ทั่วโลกก็มหาศาลมากนะคะเมืองที่ประกาศตัวได้ว่าเป็น แอล จี บี ที friendly แล้วก็มีความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็น่าเที่ยวมากขึ้นนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายทางเพศไม่ใช่ว่ามาถึงโดนตะโกนด่าว่าเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยแบบนี้เขาก็ไม่อยากจะมาเนาะเมืองไทยเองจะบอกว่าเป็นสวรรค์ชาวเกย์ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าไม่จริงนะคะกรุงเทพสวรรค์ชาวเกย์นี่คือโคตรไม่จริงนะคะสมรสเท่าเทียมเนี่ยกฎหมายยังไม่ผ่านเลยนะคะแต่ว่าจุดเล็กๆของพัทยา เราเริ่มได้นะคะแม้ว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยยังจะต้องรอจากรัฐบาลส่วนกลางแต่ว่าการเคารพในสวัสดิการสวัสดิภาพของคนหลากหลายทางเพศเนี่ยมันเริ่มได้ที่เมืองพัทยาพัทยานะคะอย่างที่บอกว่าเอ่อเริ่มจากการกล้าที่จะชู จุดขายของเมืองว่าเป็น แอล จี บี ที friendly เป็นเมืองที่เคารพความหลากหลายทางเพศเนาะแล้วก็โอบรับความหลากหลายทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นวัยเชื้อชาติศาสนานะคะ ก็จะทำให้พัทยาเนี่ยเป็นพัทยาสมกับที่เป็นสโลแกนหาเสียงของเราก็คือทวงพัทยาคืนมาเป็นของทุกคนนะคะเมืองพัทยาของทุกคนเมืองที่โอบรับความหลากหลายจะเป็นเมืองพัทยาที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ปรับตกแต่งหน้าเมืองให้สวยงามเพื่อรับนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเนาะแต่เป็นเมืองที่คนพัทยาเองเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขและมีศักดิ์ศรีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ ใกล้มืดแล้วนะคะเราเดินตั้งแต่ตอนเที่ยงแบบมีแดดรำไรตอนนี้พระอาทิตย์ก็จากเราไปเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศดีมากนะคะคึกคักกันมากตลอดสองข้างทางก็แบบมีพี่ๆร้านต่างๆนะคะออกมาโบกไม้โบกมือกัน ขบวนเราวันนี้เอาจริงก็เป็นร้อยคนอยู่นะคะเพราะว่ามีประชาชนตามมาสมทบเรื่อยๆเยอะมากจริงๆเห็นแวบๆว่ามีแบบว่าพี่ๆคาบาเร่แบบแต่งตัวสวยๆมามาทักทายระหว่างขบวนด้วยนะคะแต่ว่าเราเราเดินไม่ทันเขาอะเรามัวแต่คุยกันกับคนในไลฟ์นะคะเราก็เลยหาคุณพี่คาบาเร่ไม่เจอหรือเปล่า คือคักคือคัก นายกเบอร์สามสมเบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะคะชาวพัทยายี่สิบสองพฤษภาคมนี้อย่าลืมไปเลือกพวกเราพัทยาก้าวหน้าด้วย นี่ อันนี้เรามาอยู่หลังขบวนบ้างนะคะ เดินไปเรื่อยๆเริ่มมืดแล้วนะคะเดี๋ยวพอแบบแสงหายอาจจะไม่สามารถไลฟ์ได้แล้วเพราะว่าเอามือถือไลฟ์ธรรมดานะคะไม่ได้มีไฟมาเดี๋ยวเราดูตามสภาพนะคะว่าเราจะไลฟ์ได้ถึงเมื่อไหร่
มาจะได้สวยหน่อยนะครับให้ป้ายเว้นระยะห่างหน่อยนะครับ
อ่า เนี่ยถ้าถนนพัทยาเนี่ยมันเรียบเหมือนเส้นนี้ก็จะดีมากนะคะแต่ประเด็นก็คือว่าไม่ ประเด็นก็คือถนนพัทยาที่เรียบแบบนี้ทางเท้าพัทยาที่กว้างและเรียบแบบนี้เนี่ยทำไปทำมาจะมีอยู่แค่เส้นนี้แหละค่ะที่ดีขนาดนี้นะคะที่เหลือก็คือไม่ work เลยค่ะ มีคนอยู่กทมมาเชียร์คนพัทยาด้วยนะคะ อยู่กทมเลือกวิโรจน์เบอร์หนึ่งค่ะอยู่พัทยาเลือกบ๊อบเบอร์สามไม่ต้องน้อยอกน้อยใจทะเลาะกันนะคะมีชาวก้าวหน้าก้าวไกลให้ทุกท่านเลือกในทั้งสองการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพยายามเดินกลับไปที่ ข้างหน้าขบวนบ้าง
เบอร์สาม
เดี๋ยวจะลองไปชวนคุณธนาธรคุยอีกสักรอบนะคะก่อนที่เราจะ จบไลฟ์กัน จริงๆมันมีอีกหลายนโยบายนะคะใครสนใจไปดูที่เพจของคณะก้าวหน้าได้นโยบายแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นอะไรที่ถูกใจคนพัทยามากเพราะว่าใครที่ไม่ได้เป็นชาวพัทยาจะไม่รู้ว่าพัทยาน้ำท่วมบ่อยมาก ยิ่งกว่ากรุงเทพอีกนะคะแล้วท่วมนี่ไม่ใช่ท่วมเล็กๆข้อเท้านะคะท่วมมาถึงเอวจ้าหลายพื้นที่คือน้ำท่วมปีละสองรอบสามรอบนะคะแล้วก็เกิดความเสียหายทางธุรกิจทุกปีนะคะ ซึ่งพัทยาก็เหมือนกทมนะคะไม่เคยจัดการเรื่องน้ำท่วมได้เลยทั้งที่โดนท่วมทุกปีฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ
อ๋อร้อยเอ็ดเหรออำเภออะไร อำเภออะไร
เกิดการทักทาย
อ๋อมาจากเสรภูมิเหรอ หนึ่งสอง
นี่
หนึ่ง
อันนี้ก็เป็นชาวพัทยานะคือไม่มีทะเบียนบ้านอยู่พัทยาก็จริงแต่ว่าคุณพี่เขาก็มาค้าขายนะคะคุณพี่คนที่ไหนนะ
อ่ะ คุณน้อ เสรภูมิ
คนร้อยเอ็ดเสรภูมิ
ไม่เสรภูมิ
แวะถ่ายรูปกับคุณพี่นิดนึง มาจากร้อยเอ็ดกันนะคะเนี่ยคือหน้าตาของคนพัทยาเนาะแม้ว่าจะไม่ได้มีทะเบียนบ้านเลือกตั้งไม่ได้แต่ว่าเรามาทำมาหากินที่นี่เนาะก็ต้องดูแลพวกเขาเหมือนกันนะคะ เนี่ยระหว่างทางก็คือคึกคักจริงๆทุกคนเข้ามาพบปะทักทายนะคะสอบถามนโยบายกันเยอะมาก คนพัทยาเขาก็ค่อนข้างตื่นตัวเรื่องของการเลือกตั้งนะคะช่อเนี่ยกลับคิดว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยยังไม่ค่อยคึกคักเท่าพัทยาเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะต้องรอช่วงสองสองอาทิตย์สุดท้ายหนึ่งอาทิตย์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งหรือเปล่านะคะถึงจะเริ่มแบบไคลแม็กซ์กัน
ยกเมืองพัทยาเบอร์สามครับ ฝากร้านนวดด้วย
ใกล้มืดแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเกือบครึ่งเดี๋ยวเราไลฟ์ถึงสักสักหกโมงครึ่งนี่เราก็อ๋อเราถึง Walking Street พอดีนะคะ มีคุณพี่ฝรั่งโบกมือด้วยนะคะคุณพี่เขาอาจจะไม่เข้าใจภาษาไทยที่เราพูดกันแต่ว่าเขาก็เห็นคำว่า Pride พัทยาเขาเข้าใจได้อยู่นะคะ
ผมด้วยนะครับ เพื่อมาบอกว่าเมืองพัทยา
นี่กำลังจะถึง Walking Street แล้วอยู่ข้างหน้าไฟไฟนะคะจุดหมายปลายทางของเราตอนนี้ Walking Street ก็คือเกือบจะร้างเลยนะคะเพราะว่ามันนักท่องเที่ยวยังไม่กลับมานะคะแต่ว่าเราหวังว่าปลายปีจะดีขึ้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือ Walking Street แบบค่อนข้างจะซบเซามากๆเห็นใจพี่ๆผู้ประกอบการนักธุรกิจมากนะคะ
ชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง
อ่า
เพื่อเลือกนายกเมืองพัทยาคนใหม่ เพื่อเลือก
เราเดินอย่างรวดเร็วมาก
ทีมใหม่เข้าไป
เดินมาถึง Walking Street แล้วนะคะ
ทำงานครับ เราไม่ได้มีการเลือกตั้งมาแล้ว
จริงๆอ่ะเรามาถึงเร็วไปนิดนึงถ้าเรามาถึงประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ
หนึ่งปี งบประมาณ
Walking Street เขาจะ
สองพัน ล้าน
ติดตลาดกันพอดีนะคะร้านรวงเขาจะเริ่มเปิดตอนเวลาประมาณ
หมายความว่า สิบปีงบประมาณที่ถูกใช้ไปแล้วสองหมื่นล้านครับ
หนึ่งทุ่มนะคะ อ๋อเดี๋ยวเราจะลงเดินหาดเหรอ จะลงเดินหาด
สวัสดีครับ สวัสดีร้านนันทิกาด้วยนะครับนวดครับ
เอาค่ะ เดินหาดค่ะ
สวัสดีครับฝากด้วยนะ
ไปค่ะ คุณพี่ร้านนวดนะคะดูดิร้านนวดก็ค่อนข้างเงียบเหงานะคะยังไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ อ่ะเราจะไปเดินหาดใช่ไหมคะไปค่ะ รองเท้าดิฉันก็ไม่ได้พร้อมเลยนะคะ ไม่ได้บอกว่าจะลงหาดด้วยแต่เราก็ไปค่ะมาจนถึงจุดๆนี้แล้วนะคะ จริงๆอันนี้ก็ขอเชิญชวนแทนคนพัทยานะคะว่าพัทยาตอนนี้สวยงามน่าเที่ยวมากเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะนะคะหาดสวยน้ำใส มาช่วยกันทำให้เศรษฐกิจพัทยาคึกคักขึ้นกันด้วยนะคะ นะใครที่ยังพอมีกำลังทรัพย์กำลังซื้ออยู่ตอนนี้นะคะก็มาช่วยกันใช้จ่ายกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศนิดนึง โอเคอันนี้เขากำลังจะแบบว่ามาถ่ายรูปหมู่กันนะคะ ตรงหาดนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูการถ่ายรูปเลยเดี๋ยวเราก็จบไลฟ์ดีกว่าเพราะว่าแสงมันเริ่มหมดแล้วนะคะ เราจะมองไม่เห็น นี่ขบวนของเราในวันนี้ชอบป้าย Pride พัทยาคือสวยมาก อันนี้เพ้นมือนะคะทีมงานของเราเพ้นมือเอง ย้ำอีกครั้งนะคะ นโยบายของบ๊อบกิติศักดิ์เบอร์สามผู้สมัครนายกเมืองพัทยาของคณะก้าวหน้า เป็นนโยบายที่มุ่งเน้นการให้พัทยาเป็นเมืองของทุกคนนะคะ เป็นพัทยาที่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเพศไหน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาใด ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เมืองนี้จะต้องเป็นเมืองของทุกคนนะคะ เราจะดูแลสวัสดิการสวัสดิภาพของผู้ทำงานกลางคืน sex workers นะคะ เราจะดูแลให้ถนนหนทางฟุตบาท เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ใช้วีลแชร์นะคะ และที่สำคัญที่สุด พัทยาต้องสำนึกในบุญคุณของคนทำงานกลางคืน ผู้ประกอบการสถานบันเทิง ผับบาร์อย่าบอกว่าเขาเป็นอาชีพในโลกมืด อาชีพสีเทาผิดกฎหมาย เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาสร้างเศรษฐกิจปากท้องให้กับคนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ด้วยธุรกิจแบบนี้เราจำเป็นต้องดูแลชีวิตสวัสดิการของคนทำงานกลางคืน ให้มากขึ้นด้วย Night Child Care นะคะ หรือว่าศูนย์ดูแลเด็กสำหรับพ่อแม่ที่ทำงานกลางคืน เมืองจะรับดูแลลูกของคุณให้ตอนเช้ามารับกลับนะคะ หรือว่า Night Bus Night สองแถวก็คือการจัดสองแถวเพื่อที่จะให้มีการเดินทางระหว่างห้าทุ่มถึงหกโมงเช้าที่สะดวกยิ่งขึ้นสำหรับชาวพัทยาไม่ต้องเสียเงินค่าแท็กซี่หรือค่า Grab ราคาแพงนะคะ นี่ก็คือนโยบายที่เราต้องการจะให้พัทยาได้กลับคืนมาเป็นของทุกคน งบประมาณทุกบาททุกสตางค์เป็นของประชาชน ต้องกลับมาสู่กระเป๋าประชาชน กลับมาใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ผมต้องขอขอบคุณแทนคุณบ๊อบสำหรับการลงแรงของทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
ที่มาช่วยกันในการรณรงค์ครั้งนี้
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงพัทยา